สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง All Fantasy BB Books นะคะ วันนี้ บี บี จะมาแนะนำหนังสือเรื่องสาธารณรัฐโจร ผู้เขียนคุณสกอตลีน ผู้แปลคุณพลอยโจร เป็นหนังสือแนวนวนิยายแฟนตาซี นวนิยายผจญภัย นวนิยายแปล นวนิยายชุดสุภาพบุรุษโจร คำโปรย หลังจากเหตุการณ์ในทันวรา ล็อกและยอง แห่งแก๊งสุภาพบุรุษโจร มุ่งหน้าขึ้นสู่ทางเหนือ พิษในตัวของล็อกกำลังจะฆ่าชีวิตเขาอย่างช้าๆ พวกเขาจำเป็นต้องหาทางรักษาให้เร็วที่สุด แต่ในขณะที่กำลังสิ้นหวังนั้น พวกเขาทั้งสองก็ได้รับข้อมูลจากผู้ที่พวกเขาไม่คาดคิด นั่นคือจากจอมเวทแห่งอาเทน แม้แต่เหล่าจอมเวทก็ต้องการใช้ความสามารถของสุภาพบุรุษโจร ทั้งสองฝ่ายต้องร่วมมือกันเพื่อเอาชนะการเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นในคาเทน แต่เรื่องไม่ง่ายเช่นนั้น เพราะว่าฝั่งตรงข้ามของพวกเขาก็มีผู้ช่วยเช่นกัน เธอคือซาเบธา ผู้หญิงคนเดียวที่ได้ชื่อว่ามีฝีมือทัดเทียมกับล็อกลาโมล่า และเป็นผู้ครอบครองหัวใจของเขา หนังสือเล่มนี้มีทั้งหมด แปดร้อยยี่สิบ หน้า ราคา หกร้อยเก้าสิบห้า บาท ตีพิมพ์ในประเทศไทยโดยสำนักพิมพ์ Words Wonder หนังสือเล่มนี้อยู่ในนวนิยายชุดสุภาพบุรุษโจร เป็นภาคต่อจากหนังสือเรื่องคำลวงของล็อกลาโมล่า และโจรสลัดทะเลเดือด นักอ่านที่สนใจสามารถหาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ ใครชอบคลิปนี้สามารถกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ บี บี ได้ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย